สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Rose นะคะ จากช่อง Rose Travel คลิปนี้เอ่อเราจะไปส่อง www เราไม่ทิ้งกัน com นะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาท สาม เดือนนะคะ ก็รวมเป็นทั้งหมด หมื่นห้าพัน นะคะ พร้อมแล้วเราไปส่องกันเลยนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Rose Travel ด้วยนะคะ
ค่ะทุกคนเราก็จะมาส่องผ่านอ่า Google Chrome นะคะ เราจะกดที่แอป Google Chrome เนาะ แล้วก็พิมพ์นะคะ www เราไม่ทิ้งกัน com ก็คลิกไปนะคะ เข้าหน้าเว็บเนาะ มันจะ เข้าหน้านี้นะ นี่ หน้าเว็บเขาก็จะ โชว์ประมาณนี้นะคะ ก็จะบอกมาตรการเยียวยานะคะ อธิบาย ห้าพัน บาทนะคะ สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบ ด้านล่างนะคะ ตรงกลางเขาจะบอกว่าลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ก็คือวันนี้นะคะ เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้เนาะ ก็ต้องรอ หกโมงเย็นวันนี้นะ เขาก็มีคุณสมบัติบอกไว้ด้วยว่านะ สัญชาติไทย อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แรงงานลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ ผู้ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม มาตรา สามสิบสาม นะคะ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนาะ หลักฐานก็เป็นบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ได้รับผลกระทบ ข้อมูล เออ ข้อมูลส่วนบุคคลนี้ก็น่าจะเป็น อาที่อยู่อะไรของเรานะคะ เบอร์โทรเบอร์ติดต่อเนาะ ข้อมูลการประกอบอาชีพก็คือ เราประกอบอาชีพอะไรอยู่ณตอนนี้เนาะ ได้รับผลกระทบอะไรเงี้ย แล้วก็ข้อมูลนายจ้างนะคะ ก็น่าจะเป็นชื่อที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ของนายจ้างเราใน ในกรณีที่เรามีนายจ้างนะคะ ถ้าไม่มีก็ ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็วิธีรับเงินนะ จะโอนเงินเข้าธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมี ก็คือธนาคารใดก็ได้นะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกรุงเทพ เอ่อ ไม่ใช่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรนะ ออมสินอะไร ธกสเนาะ ก็คือทุกธนาคารเนี่ยได้หมด อ่า ต่อมาพร้อมเพย์นะคะ โอนเงินเข้าพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลข บัตรประจำตัวประชาชนเนาะ ของธนาคารใดก็ได้ ที่ท่านมีโดย ระบบจะสามารถดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาได้เร็วสุดใน เจ็ด วันเนาะ ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะบอกมาตรการดูแลเยียวยาอื่นๆนะ เราก็เลื่อนขึ้นมาดูเนาะ ก็จะมีหลายโครงการนะคะ เพื่อนๆลองเข้าไปคลิกๆดูนะ นี่ดูรายละเอียดมาตรการนะคะ ซึ่งตัวนี้ถ้าเราคลิกเข้าไปนะด้านล่างเนี่ย มันจะเข้าเว็บไม่ได้นะคะ ด้านล่างสุดของหน้าเว็บนะ ก็จะเป็นการสอบถามข้อมูลถ้าเพื่อนๆนะคะ มีข้อสงสัยอะไรนะ ก็สามารถโทรติดต่อเบอร์นี้เลยก็คือ โอเค หน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่งมันยังไม่มีช่องให้ลงทะเบียนนะ เราจะต้องรอจนถึง หกโมงเย็นวันนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาดูกัน เดี๋ยวรถจะอัปเดตให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง จะมาสอนวิธีการลงทะเบียนด้วยยังไงก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยกดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้ เวลารถอัพคลิปเนี่ย ทุกคนก็จะได้รับการแจ้งเตือนเนาะ